ผมยังเชื่อของผมนะ ปีหน้า ห้าพัน ทองคำนะเอาดู demand ก่อน ผมยังไม่คิดว่า demand นะมันจบ เอาจีนเนี่ยเขายังมีทองคำเนี่ยเป็นสำรองเนี่ยแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองอะซื้อไปซื้อมาเนี่ย แล้วคนที่ซื้อหลังๆเนี่ยไม่ได้เยอะด้วยนะ โปแลนด์เยอะ คาซัคสถานเยอะ อ้าว กลายเป็นประเทศอื่นไปซะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าจีนกลับมาซื้อใหม่ อ้าว เยอะอีกแล้ว demand มันยังมีอีกเยอะ แล้ว demand เนี่ยมันมาจากเชิงโครงสร้าง แปลว่ามันถาวร ซื้อแล้วถือ ไม่ใช่ซื้อแล้วซื้อแล้วถอย ถอยแล้วซื้อ ซื้อแล้วถอย ไม่มีครับ ธนาคารกลางเขาไม่มีชักเข้าชักออกครับ ธนาคารกลางไม่ใช่นักลงทุนทั้งรายย่อย ทั้งสถาบัน ทั้ง อี ที เอฟ ไม่ใช่ทั้งหมดเลย ที่จะเป็นคนดันราคาทองคำขึ้นไปเรื่อยๆ และจะเป็นคนค้ำยันฐานราคาของทองคำให้สูงขึ้น สูงขึ้น และสูงขึ้นเหตุการณ์วันนี้คนที่ซื้อทองเนี่ย โดยธนาคารกลางที่ซื้อประมาณปีปีละพันตันเนี่ย จากสมัยก่อนนะปีละสัก สามสี่ร้อยเนี่ย ตันเนี่ย มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลง คือมันจะต้องซื้อไปเรื่อยๆ อีกพักหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นใครบอกผมว่าทองจบ ธนาคารกลางจะซื้อไปเรื่อยๆ จริงไหม ผมตอบว่าจริง ผมยังยืนยันอย่างนั้นอยู่นะครับ แต่เขาเขาไม่มาบอกคุณหรอก แล้วจริงๆที่คนมาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมจีนเนี่ยไตรมาสหนึ่งซื้อเยอะแล้วก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จีนก็ทำอย่างนี้ทุกทีอะน้อง เวลาทองมันขึ้นเยอะๆเขาทำไงครับเขาจะลดการซื้อทุกทีอะบางครั้งหยุดไปเลยดื้อๆเลย เพื่อให้ทองมันลงลงเสร็จเขาก็กลับมาซื้อใหม่ อันนี้พี่พูดถูกไหม แล้วเขาทำอย่างนี้มากี่ครั้งแล้วจีนเนี่ยเพราะว่าไม่ต่ำกว่าสามครั้งแต่เขาไม่ใช่เลิกซื้อนะพอๆกับธนาคารกลางอื่นๆดังนั้นโดยกล่าวโดยสรุปนะครับธนาคารกลางไม่ใช่นักลงทุน
ค่ะ
ไม่ใช่นักลงทุนทั้งรายย่อย ทั้งสถาบัน ทั้ง อี ที เอฟ ไม่ใช่ทั้งหมดเลยนะครับ ที่จะเป็นคนดันราคาทองคำขึ้นไปเรื่อยๆ และจะเป็นคนค้ำยันนะครับ ฐานราคาของทองคำให้สูงขึ้น สูงขึ้น และสูงขึ้น นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือคุณคิดคุณตั้งคำถามใหม่ดีกว่า ถ้าใครไม่เชื่อว่าทองคำมันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เหตุผลนี้ คุณตอบคำถามผมก็ได้ว่า เป็นไปได้ยังไงครับ ราคาทองคำในสามปีเนี่ย มันขึ้นจาก หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะ อันนี้ผมพูดถูกไหม พันหกร้อย เหรียญแล้วมันวิ่งมา สี่พัน กว่าเหรียญอะ แล้วมัน higher low มาสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ผมพูดถูกไหม มันเปลี่ยนพฤติกรรมตัวมันไปเลยอะ สมัยก่อนนะ มันขึ้นอย่างมากก็ปีสองปีมันก็เดี้ยงแล้วน้อง มันก็จะกลายเป็นอะไรทรงทรงระฆังทรงอะไรเจดีอะไรที่เขาเรียกกันนะ ใช่ไหมครับก็คือขึ้นมาแล้วก็ลงเข้ามาเท่าเดิม
ค่ะ ระฆังคว่ำ
เคยเห็น นี่สามปีแล้วนะ มันยังไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ มันยังเป็น higher low higher low higher low higher high higher high และ higher high เพียงแต่มันจะมีรอบของมันเฉยๆใช่หรือไม่ แล้วมันมันขึ้นมากี่เท่าแล้ว อู้ สองสามเท่าแล้วนะ ใช่ไหมพันห้าพันหกเนี่ย ตอนนี้ขึ้นมากี่เท่าแล้วครับสองเท่ากว่า มันยังไม่มีทีท่าว่ามันจะเหนื่อยเลย ทองคำเนี่ย แล้วมันไม่สนใจด้วยนะดอลลาร์มันจะอ่อนดอลลาร์มันจะแข็งฉันก็จะขึ้นของฉันน่ะถึงเวลาฉันก็จะขึ้น ดอกเบี้ยเฟด จะลงหรือจะขึ้นฉันก็จะขึ้น จริงไหม อ่ะ ปกติเนี่ยดอกเบี้ยเฟด สี่เปอร์เซ็นต์ น้องว่าทองคำควรลงหรือขึ้น ถ้าคุณใช้วิธีคิดเดิมนะมันต้องลง เพราะมันไม่ทำหน้าที่ยิวถูกไหมเพราะยิวมันสูง
ค่ะ
สูงรู้ได้ไงสูงก็ สี่เปอร์เซ็นต์ ยังสูง
อืม
ธนาคารแห่งประเทศไทยให้เท่าไหร่น้องตอนนี้ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เอง แล้วมันเรียกสูงแล้วเรียกแล้วเรียกอะไรญี่ปุ่นให้เท่าไหร่
สองค่ะ
ยุโรปให้เท่าไหร่ คุณในโลกนี้คุณหาธนาคารกลางที่ดอกเบี้ยสูงกว่าสหรัฐยากอ่ะ ไม่ใช่ไม่มีนะยาก ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่เงินเฟ้อบ้าๆบอๆอ่ะมันถึงดอกเบี้ยมันเลยสูงแค่นั้นเอง
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันแปลว่าสหรัฐมีดอกเบี้ยสูงมากนะตอนนี้ถ้าเทียบกับเงินเฟ้ออ่ะ
อืม คือในทางทฤษฎีเงินก็ควรจะไหลเข้าไปหา
ถูกไหมเดียว
เอ่อ ตลาดเงินมากกว่าที่จะมาซื้อทองคำ
ใช่ ใช่แล้วทองคำทำไมมันขึ้นอีกอ่ะแล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยชัดที่สุดเลย ลงมาตามสูตรพี่ไหม แล้วมันลงมาแป๊บเดียวเห็นไหมไอ้ไอ้ไอ้สามพันแปดร้อยเก้าสิบอย่าไปคุยอันนั้นมัน error มันลงให้คุณน้องเห็นอยู่ ไม่รู้ถึงนาทีหนึ่งหรือเปล่าด้วยนะ
ค่ะ
แป๊บเดียวมันเด้งปรึ๊ดขึ้นไปเลยอย่างนี้ก็เรียก error ใช่ไหม แล้ว ทำไมมันกลับมา สี่พันหนึ่งร้อย อีกแล้ววะ อ้าวไหนไหนถ้าคนที่ไม่เชื่อสิ่งที่ผมพูดมาตลอดเนี่ย คุณอธิบายมาดิ คุณอธิบายยังไง ว่า ใครเป็นคนมาไล่ซื้อมันอะ ไล่ซื้อด้วยเหตุผลอะไรกลัวสงคราม ตอนนี้ shutdown เลิกเอามันควรจะลงไม่ใช่หรอมันไม่ใช่ขึ้นนะ แล้วดอกเบี้ยเนี่ยท่าทางมันจะไม่ลงแล้วนะ
ค่ะ
ดูชัดถูกไหม จริงๆดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเรื่องยาวมากพี่อธิบายละเอียดได้มากเลยเพราะพี่ศึกษามาเยอะแต่ว่าเราเราเราขอเว้นไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคนละเรื่องกัน นะครับแต่เอาง่ายๆคือพี่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยสหรัฐอะเผลอๆรอบหน้าพี่ว่าไม่ลง อยู่กับที่ก่อน ดูท่าทีก่อนดูเงินเฟ้อก่อน นะครับ แล้วเงินเฟ้อวันนี้สูงไหมไม่สูง เอ๊ะมันไม่มีเหตุผลอะไรสักข้อหนึ่งในสมัยก่อนเลยที่ทำให้ทองคำมันควรจะขึ้นน่ะ
อืม
เงินเฟ้อก็ต่ำ ดอกเบี้ยก็สูงใช่ไหมครับ
ค่ะ
น้ำมันก็ต่ำใช่ไหมอะไรกัน นะครับดอลลาร์ก็แข็งอ้าวเฮ้ยสรุปแล้ว ทองคำมันขึ้นจากอะไร ถ้าคุณเอาทฤษฎีเดิมๆมาคุยกับผมนะ ผมจะ challenge ทุกคนเลยเอาไหนคุณอธิบายมาสิ นี่ไงสงครามจะเลิก shutdown ทองจะลงไม่เห็นมันลงเลย มันแค่ correct นะครับมันไม่ มันแค่ correct แต่คุณน่ะ incorrect หรือเปล่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะทฤษฎี สี่ห้า ข้อที่พี่หมูพูดอ่ะ มันตรงข้ามหมดป่ะพี่ถามหน่อยตรงข้ามไหม อ่ะน้องน้องกีตาร์พี่ challenge นะถูกป่ะ ตรงข้ามป่ะทุกวันนี้มันตรงข้ามหมดเลยนะ
อืม
ถ้าคุณเอาทฤษฎีเดิมๆมานะแบบ เอ ไอ รุ่นโบราณนะน้องจะงงมากเลยนะ
ค่ะ
เฮ้ยแล้วทองคำมันขึ้นได้ไง ใครมาซื้อมัน เออเห็นไหม แต่ถ้าน้องใช้วิธีคิดของพี่ไม่ใช่ทฤษฎี เออมันขึ้นได้ ถูกไหม อันนี้พี่เข้าใจถูกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันก็พิสูจน์ให้คุณเห็นไม่ใช่ผมไปคิดเอง ผมยังเชื่อของผมนะปีหน้า ห้าพัน
แล้วที่มาของตัวเลข
ผมยังเชื่ออย่างนั้น
ห้าพัน ของพี่หมูนี่ อ่า วิเคราะห์จากอะไรคะ?
ก็ง่ายๆครับหนึ่ง ทองคำนะเอาดู demand ก่อน ผมยังไม่คิดว่า demand นะมันจบ เพราะว่าเอาจีนเนี่ยเขายังมีเขายังมีทองคำเนี่ยเป็นสำรองเนี่ยแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองอะ ซื้อไปซื้อมาเนี่ยแล้วคนที่ซื้อหลังๆเนี่ยไม่ได้เยอะด้วยนะโปแลนด์เยอะ คาซัคสถานเยอะอ้าว กลายเป็นประเทศอื่นไปซะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าจีนกลับมาซื้อใหม่อ้าวเยอะอีกแล้วอันที่หนึ่งนะ สองน้องว่าจีนเนี่ย เขามีเงินไหม พี่ว่าเขาใหญ่กว่า BlackRock อ่ะ แต่ธนาคารกลางเขานะก็ต้องพูดธนาคารกลางเขาก่อนนะ เออเพราะฉะนั้น เขาซื้อแค่นี้มันจิ๊บจอยข้อสามถ้าใครบอกว่าราคาทองแพงใช่ครับแพงสำหรับนักลงทุน แต่ไม่แพงสำหรับธนาคารกลางสหจีน รู้ได้ยังไง ก็น้องคิดอย่างนี้ก็ได้ Gold Cost Average รู้จักไหม เดี๋ยวเขามีแต่ Dollar Cost Average ใช่ไหมสุวัสดิ์บอก
แต่ Dollar Cost Average
Gold Cost Average ไม่เรามี Gold Cost Average ครับเราซื้อไปเรื่อยๆอ่าใครซื้อไปเรื่อยๆแบบเนี้ยรวย
คือซื้อเฉลี่ยสะสมทองคำไปเรื่อย
มา ใช่
ๆ
ใช่ใช่เพราะมันยังขึ้นต่อไง
ค่ะ
แล้วคุณว่าธนาคารกลางตั้งแต่ปีสองสองเขาทำอย่างนี้หรือเปล่า น้องว่าเขาทำไหม ทำ ทำไหมทำ แล้ว ไอ้ที่เขาซื้อไปเนี่ยรวมแล้วยังแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองแล้วทราบไหมครับว่า วันนี้ทองคำเนี่ยที่ขุดกันมาตั้งแต่ในในโลกเราเนี่ย ประมาณเกือบสักร้อยปีเนี่ย มันอยู่แค่ประมาณ สองแสน กว่าตันเอง สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าตัน ทั้งหมดเลยนะ นะ แล้วน้องรู้ไหมว่าเหลือ ที่ยังไม่ได้ขุด แล้วแต่รู้แล้วว่ามันมีแน่ๆนะเอางี้ก่อนนะเอาชัวร์ๆเนี่ยแต่ยังไม่ได้ขุด อีกประมาณ หกหมื่น กว่าตันเองนะ ในโลกเราเนี่ยแต่มันไม่ได้หมายความว่าโลกเรามีทองแค่นี้นะ เพราะว่าไอ้ที่ยังไม่เจออ่ะ ก็ยังมีอีก หรือที่เจอแต่ยังไม่ได้สำรวจแบบเต็มที่ก็ยังมีอีก หรือไอ้ที่เจอแต่สมัยก่อนเนี่ย เรียกว่าขุดแล้วไม่คุ้มแล้วกัน ถูกไหมครับ ถ้าทองมัน สองพัน เหรียญเนี่ย คุณต้นทุนสมมุติคุณ หนึ่งพันห้าร้อย คุณอาจจะไม่ขุดก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดทอง สี่พัน เนี่ยต้นทุนคุณ สองพันห้าร้อย เนี่ยคุณรีบขุดเลย อ่ะอันนี้มันจะต่างกันดังนั้นแปลว่าที่น้องถามว่ารู้ได้ไงมันไป สี่ห้าพัน หนึ่ง demand มันยังมีอีกเยอะ แล้ว demand เนี่ยมันมาจากเชิงโครงสร้างแปลว่ามันถาวร ซื้อแล้วถือไม่ใช่ซื้อแล้วซื้อแล้วถอยถอยแล้วซื้อซื้อแล้วถอยไม่มีครับ ธนาคารกลางเขาไม่มีชักเข้าชักออกครับ ไม่มีซื้อแล้วขายทำกำไรน้องเคยได้ยินไหมธนาคารกลางซื้อแล้วโอ้นี่ตอนนี้ช่วงนี้เทขายทำกำไรมีไหม ไม่มี มีแต่ซื้อแล้วก็ถือไปอย่างนั้นนะพี่ได้หยุดซื้อหรือเปล่า แล้วได้กลับมาซื้อใหม่ นี่คือ ถ้าน้องมีคนซื้อแบบนี้ที่มีเป็นซุปเปอร์เจ้าสัว ที่ซื้อแล้วถืออย่างเดียวและยังซื้อแล้วถือยังไม่ยังไม่พอ น้องว่า คุณไอ้รักไอ้สินทรัพย์ตอนนั้นมันจะขึ้นไหม สองเขาซื้อเพราะเขามีเหตุผลของเขาใช่ไหมเชิงเชิงยุทธศาสตร์ เขาไม่ได้ซื้อเพราะเก็งกำไร เขาเพื่อซื้อต้องการจะมาค้ำยันสร้างเงินตราสกุลใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็น digital format อาจจะเป็น fiat อาจจะเป็นอะไรก็ช่างเหอะแต่นั่นคือจุดประสงค์เขาถูกไหมครับ
ค่ะ
สาม supply เมื่อกี้พี่พูดแล้ว supply เนี่ย มันไม่เยอะ แล้วเหมืองเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ยืดหยุ่นต่ำที่สุดเกือบจะต่ำที่สุดในโลกแล้วมั้ง น้องเคยเห็นไหมอย่างตอน เนี่ยอย่างตอนนี้ทอง สี่พัน คุณไปดูสิปีนี้ supply ขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ยังไงครับ ถ้าคุณเป็นเหมืองทองโอ้โหน้อง คุณต้องสู้ตายแล้วนะราคาอย่างเงี้ย ผลิตแต่คุณผลิตไม่ได้คุณคุณก็ได้แค่นี้แหละ เพราะว่าคุณต้องติดอะไรครับ กว่าจะวางแผนเสร็จ ต้องขุดลึกเท่าไหร่ต้องเอาดินออกมาเท่าไหร่ต้องไปแปรรูป แล้วก็ต้องไปกลบเพราะอะไรครับมันจะมีเรื่องของ environment เรื่องอะไรอีกใช่ไหมฮะสิ่งแวดล้อมอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดครับเหมืองนี่มันไม่ใช่อุตสาหกรรมเหมือนน้ำมันนะน้ำมันเนี่ยน้องปิดก๊อกเปิดก๊อก แต่เหมืองมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ง่ายอย่างไงนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันภาษาง่ายๆคือ supply มันไม่ยืดหยุ่น พี่ผู้หมูพูดอย่างนี้แล้วกัน อ่ะถ้า supply มันไม่ขึ้นแต่ demand มันยังมาอีกเยอะ ทองมันจะขึ้นไหมอะ ทองมันจะขึ้นไหม มันต้องขึ้นสิ แล้ว ขอย้ำอีกครั้งนะครับ โปรดฟังขอย้ำอีกครั้งนะครับ มันไม่ได้ขึ้น จากการป้องกันความเสี่ยงเป็นหลัก แต่มันมีเหตุมันมีมันมี factor นี้นะ ก็คือสมมติธนาคารกลางขึ้นมาตอนนี้ทองอาจจะรอบนี้อาจจะขึ้นมาได้สัก สามพันห้าร้อย นี่พี่หมูสมมุติเฉยๆให้เป็นภาพนะ
ค่ะ
คราวนี้ ไอคนที่ซื้อมาป้องกันความเสี่ยงก็เข้ามาซื้อเหมือนกัน คนที่ซื้อพวกเก็งกำไรอย่างเช่น อี ที เอฟ อย่างเช่นกองทุน ก็เข้ามาซื้อเหมือนกัน Speculator ก็เข้ามาซื้อเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้ สามพันห้าร้อย มันก็เลยเหวี่ยงปรื๊ดไป สี่พันสี่ร้อย อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะลงมา ไอ้จุดที่มันหยุดน่ะ คือจุดที่เราเชื่อว่า buy and hold เขาเขาเขาสึกเขาค้ำไว้ จุดที่มันเหวี่ยงขึ้นไปแล้วแกว่งลงมา มันคือจุดที่ นักลงทุนกลุ่มอื่นๆที่ไม่ใช่ธนาคารกลาง ที่ไม่ได้ซื้อไปใช้ ทองเนี่ย ปีหนึ่งนะครับเทรดกันอยู่ประมาณสัก ห้าหกพัน ตัน ต่อปี ทราบไหมครับว่า เอาไปทำจูเวลรี่เท่าไหร่น้องรู้ไหม เอาไปทำจูเวลรี่อย่างเดียวนะ สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แล้วน้องที่ดูเอาไปทำจูเวลรี่นี่ก็เรียกว่าถ้าจะภาษาเราเรียกว่า buy and hold ไหม คล้ายๆอย่างนั้นถูกไหม
ค่ะ ก็ดูเป็น Real Demand
คล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหมอ่า แล้วก็เอาไปทำเทคโนโลยี ไอ้ในพวก
ค่ะ
printed circuit board อะไรพวกเนี้ย อีกเกือบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไอ้นี่สองตัวนี้รวมกันเนี่ยก็เกือบครึ่งครึ่งหนึ่งของโลกแล้วนะ ก็คือเรียกว่า
ค่ะ
buy and hold แล้วกันเรียกพี่ใช้ภาษาแบบ trading แล้วกันเรียกว่า buy and hold แล้วกัน มันไม่ใช่ชักเข้าชักออกถูกไหม <laughs> คุณเอาไปใส่ใน printed circuit board แล้วคุณจะไปชักเข้าชักออกไงมันไม่ได้ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วธนาคารกลาง buy and hold ไหม ก็ buy and hold อีกธนาคารกลางล่าสุดนะครับ ถือทองประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองในสามแล้วนะ เกือบสอง เกิน สองในสามแล้วนะ แปลว่าเราสามารถพูดได้ว่าวันนี้นะครับ ไอ้ที่มันเทรดเทรดทองซื้อซื้อทองเอามาใช้กันเนี่ย
ค่ะ
เกือบ หกพัน ตันต่อปีอะ มากกว่า สองในสาม มันคือ buy and hold
อืม
แล้วพี่ถามหน่อยแล้วทองมันจะไม่ขึ้นได้ไง เออ แล้วไอ้ที่เหลือมันคืออะไร ก็นี่ไง ซื้อป้องกันความเสี่ยง อี ที เอฟ ซื้อลงทุนอะไรอะไรพวกเนี้ย พวกเนี้ยมันก็อยู่ประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง คุณเข้าใจได้ยังว่าทำไมขึ้นสามลงหนึ่ง อ่า น้องเข้าใจยัง ทำไมขึ้นสามลงหนึ่ง แล้วก็ทำไมมันเป็น higher low แล้วก็ทำไมมันจะขึ้นต่อได้ เคลียร์ไหม เคลียร์ไหม
ค่ะ คือเหตุผลในการขึ้นเนี่ยคือเคลียร์มากเลยค่ะพี่หมู
ไอ้ตัวเลขที่
แต่ว่าคือตัวเลขนี่สิคะ คือทำไมถึงเป็น ห้าพัน
เป็น ห้าพัน ไม่ใช่พี่ไม่ได้บอกมันจบที่ ห้าพัน นะ
ค่ะ
พี่แค่บอกว่ามันยังมีโอกาสขึ้นต่อไปได้ เหตุผลเพราะว่า
อืม
demand เนี่ย ฝั่ง demand ที่พี่ไปเช็คเนี่ย
ค่ะ
มันยังไม่จบสิ้น มันยังไม่ ที่เขาซื้อไปสามปีอะ
ค่ะ
มันยังไม่เยอะ เอาพูดอย่างนี้แล้วกัน มันยังไม่เยอะ สองสามพันตันที่เขาซื้อไปอะ ยังไม่เยอะครับ อ่า พูดอย่างนี้แล้วกัน แปลว่าทำไมมันไปต่อ ห้าพัน ได้ เพราะว่า demand ยังไม่จบไง
อืม
สอง supply มัน มันไม่ยอมมา หรือมาน้อยมาก
ค่ะ
ถ้า supply มาน้อย demand ยังไม่ยังเยอะ แปลว่าอะไรรู้ป่ะ ถ้าแปลภาษาเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่าราคาเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปอีกจนกระทั่ง ถ้ามันมีด้วยนะ จนกระทั่งเกิด demand rationing และ rationing อ่ะ ก็คือเข้าใจคำนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
demand rationing ก็คือมันต้องขึ้นไปจนถึงอะไรครับ พังกันไปข้างหนึ่ง
อืม
คือ demand น่ะต้องพังกันไปข้างหนึ่งถูกถูกไหม เหมือนอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
เหมือนตอนปี ศูนย์แปด ยกตัวอย่าง ที่ราคาน้ำมันน่ะมันวิ่งไม่ไม่จบไม่สิ้นตอนนั้นน่ะ จากไม่กี่สิบเหรียญน่ะ ขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเหรียญจำได้ไหมครับ เพราะตอนนั้นเนี่ย supply มันมาน้อยมาก แต่ demand จากจีนเนี่ยมันขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งราคาน้ำมันขึ้นไปจนกระทั่งพังกันไปข้างหนึ่งเลย จริงไหม แต่อันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของของภาษาเราเรียกว่า demand เนี่ยมันซื้อไปใช้ใช่ไหมน้อง พอซื้อไปใช้เนี่ยมันมันจะ utility ใช่ไหมว่า utility คือคือหรือผลประโยชน์ที่มันมีเนี่ยมันมีข้อจำกัดใช่ไหมถ้าคุณซื้อไปใช้อะถึงจุดหนึ่งน้องอาจจะบอกเอ้ยไม่เอาละฉันไปซื้ออย่างอื่นแทนดีกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อ้าวแล้ว
คือขึ้นมาจนกว่าจะเจอเอ่อ
พี่ถามน้อง
ข้อจำกัด
ถ้า อ่าใช่แต่คราวนี้ทองมันมีอย่างนั้นไหมเออ ไม่รู้แต่ยังไม่เจอเพราะอะไรครับ
ค่ะ
เพราะ utility มันอะ หน้าที่มันที่มีหมูเล่าอะ มันคืออะไร มันคือป้องกันความเสี่ยง น้องจะเรียกว่า sanction risk ก็ได้ อ้าวถูกไหม น้องไม่กลัวทุกวันทุกตอนทุกวันนี้ที่คนขายดอลลาร์คนที่ขายดอลลาร์นะ เพราะกลัว
ค่ะ
sanction risk ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น utility ของทองเนี่ย นอกจากป้องกันความเสี่ยงเดิม ที่เป็นพวกเงินเฟ้อสงครามอะไรพวกนี้แล้วมันกลายเป็นป้องกัน sanction risk นี่คือหน้าที่ใหม่ แล้วก็หน้าที่ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ มันจะเป็น collateral ในการสร้าง ระบบการเงินใหม่ ของฝั่ง ต่อสู้กับสหรัฐอย่างนี้แล้วกัน ซึ่งใครก็ไม่ก็จะมีใครบ้างก็แล้วแต่ท่านจะคิด
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ